จ๊ะเอ๋สวัสดีเพื่อนๆชาว Morning Moon Village ทุกคนนะครับ แอบมาหามุม <laughs> สวยๆนะครับ ซ่อนอยู่หลังเห็ด วันนี้มีกิจกรรมผมจะมาแจกหมวก Apple นะครับ ตัวนี้เลย Apple Archer ผมเปิดกล่องในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้ดูนะครับ ลองไปดูกันได้ ความหายากระดับ Rare นะครับ ก็คือหายากปกติ ซึ่งทั้งโลกนี้มีแค่ หนึ่งหมื่น ชิ้นนะครับ หมวกใบนี้ มูลค่าตลาดตอนนี้ประมาณ สอง LUMI กว่าๆ ก็ราวๆ แปดสิบ กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกฎกติกากันนะครับ ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้หมวกใบนี้ไปนะครับ ดูจากยอดไลค์ในคอมเมนต์ Youtube นะครับ สูงสุดหนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดยอดที่ประมาณ สองทุ่มของวันอาทิตย์ที่ สิบหก นะครับ สิบหก มกราคม ก็มีเงื่อนไขอยู่ สอง ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือว่าต้องเป็นผู้ที่ Subscribe ช่องของผมนะครับ ส่วนข้อที่สองก็ต้องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แต่ก็มีเงื่อนไขแอบแฝงนิดนึงนะครับ ต้องมีโค้ดลับในคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ในคอมเมนต์อะไรก็ได้ แต่ขอให้มีชื่อช่องของผมในนั้นนะครับ C H A I N Z แปดแปดแปด นะครับ เอ ที เอส เอ นะครับ เหมือนเสียงไก่เลย ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้สั้นๆ กิจกรรมมาแจกหมวกฟรีนะครับ ก็ใครจะไปแชร์ที่ไหนหาคนมากดไลค์วิธีไหนก็ได้หมดนะครับ เงื่อนไขก็มีแค่ Subscribe ช่องผมแล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ แล้วก็มีชื่อช่องผมในนั้นแค่นั้นเองนะครับ อ่า แล้วผมจะตัดยอดวันอาทิตย์นะครับ สองทุ่ม ประกาศผลคลิปน่าจะเสร็จประมาณวันจันทร์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับ ผมยังไงก็ฝากดูคลิปอื่นๆในช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ